ไม่มีใครเคยสอนแกหรอว่าอย่ามาแส่เรื่องของชาวบ้าน
ฉันต้องถามคุณมากกว่านะ ว่าที่บ้านคุณสอนมายังไง มือเท้าก็ครบ ดันไปแย่งเงินจากคนพิการ
หยุดครับ
น้องดาววีคิดสมาย
ช่วยทำบุญทำทานให้คนพิการให้คนตาบอดด้วยนะคะ บาทสองบาทก็ยังดีจ้า
เอะอะอะไร น่ารำคาญ
ทำบุญให้คนพิการให้คนตาบอดหน่อยนะจ๊ะ
ทำบุญอะไร
จะทำบุญไหมจ๊ะหนู
อุ๊ย มองไม่เห็นจริงด้วย งั้นเดี๋ยวหนูบริจาคให้นะคะ งั้นเดี๋ยวหนูไปก่อนนะคะป้า
ขอบใจนะจ๊ะหนู โชคดีนะจ๊ะ ว.1เรียกว.2คนนี้ไม่ผ่าน
ฉันมั่นใจ ยังไงฉันก็ต้องได้เป็นเลขาของที่นี่แน่นอน
ทำบุญให้คนพิการคนตาบอดไหมจ๊ะ บาทสองบาทก็ยังดี
บริษัทก็ตั้งใหญ่โต ปล่อยให้ขอทานมานั่งหน้าบริษัทได้ยังไงเนี่ย
ได้ไหมจ๊ะหนู
หูยป้า ใครแกล้งเอาหินมาใส่ในขันให้ป้าเนี่ย เดี๋ยวหนูเอาออกให้นะจ๊ะ
จริงเหรอจ๊ะหนู ขอบใจมากนะจ๊ะ
เรียบร้อยจ้ะป้า แย่จังเลยเนาะคนสมัยนี้
ขอบใจจ้ะหนู
ค่ะ
เดี๋ยวก่อนค่ะคุณ เมื่อกี้คุณทำอะไรอ่ะ ฉันเห็นนะ
อะไร ฉันทำอะไร
ก็ฉันเห็นคุณหยิบเงินออกมาจากขันป้าไงล่ะคะ
เฮ้ย น่ารำคาญจริงเลย เอาคืนไปเลยไป ฉันฝากไว้ก่อนเถอะ
คุณป้าไม่เป็นอะไรใช่ไหมคะ
ป้าไม่เป็นอะไรลูกขอบใจมากนะ
ไม่เป็นไรค่ะป้า เป็นใครเห็นใครก็ต้องช่วยค่ะ
ถ้าป้าไม่ได้หนูช่วยป้าต้องแย่แน่เลย หนูช่างเป็นคนดีจริงๆ ป้าขอให้หนูเจอแต่สิ่งดีๆนะจ๊ะ
ขอบคุณค่ะคุณป้า ถ้าอย่างนั้นหนูขอตัวก่อนนะคะ
ว.1เรียกว.2คนสุดท้ายผ่าน
มองอะไร
ก็มองคนที่จะไม่ได้งานวันนี้นะสิ
ฉันก็ไม่ได้อยากจะอวดหรอกนะ แต่มาสัมภาษณ์รอบนี้ฉันมีเกียรตินิยมอันดับหนึ่งจากมหาลัยชื่อดังมาด้วย
จ้า เอาเถอะ แต่ยังไงเกียรตินิยมก็ไม่สำคัญเท่าดวงหรอก บังเอิญวันนี้ฉันดวงดีมากด้วย
อะไร แกไปดวงดีเรื่องอะไรมา
ฉันยอมบอกให้ก็ได้
นี่แกตามฉันเข้ามาถึงที่นี่เลยเหรอ จะมาหาเรื่องฉันหรือไง
ฉันไม่ได้จะมาหาเรื่องคุณนะคะ ฉันแค่มาสมัครงาน
แล้วที่หน้าบริษัทเมื่อกี้คืออะไร ไม่มีใครเคยสอนแกหรอว่าอย่ามาแส่เรื่องของชาวบ้าน
ฉันต้องถามคุณมากกว่านะ ว่าที่บ้านคุณสอนมายังไง มือเท้าก็ครบ ดันไปแย่งเงินจากคนพิการ
อ้าว โอกาสอยู่ตรงหน้า ใครไม่เอาก็โง่ละ
ฉันยอมเป็นคนโง่ ดีกว่าเป็นคนฉลาดที่ทำตัวต่ำๆอย่างคุณ
หืมนี่แกหลอกด่าฉันเหรอ
หลายรอบแล้วนะแก
หยุดครับ นี่พวกคุณทำอะไรกันอ่ะ ไม่ให้เกียรติบริษัทเลย
เปล่านะคะ พวกเราแค่หยอกเล่นกันเฉยๆนะคะ ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ผมจะมาแจ้งว่า ตอนนี้ท่านประธานได้เลือกคนที่จะมาเป็นเลขาแล้วนะครับ
จริงเหรอคะ แล้วใครล่ะคะที่ได้
ซึ่งคนที่ท่านประธานเลือกให้มาเป็นเลขา นั่นก็คือ คุณลูกหมูครับ
ทำไมนี่ถึงได้ล่ะคะ ฉันโปรไฟล์ดีกว่าตั้งเยอะ ท่านประธานใช้อะไรตัดสิน
นั่นสิคะ ขนาดหน้าตาพวกเราท่านประธานยังไม่เคยเห็นเลย แล้วจะมาตัดสินได้ยังไงคะ
ทำไมจะไม่เคยล่ะ
คุณป้า
พวกเธอจะไม่เคยเห็นหน้าฉันได้ยังไง ในเมื่อฉันได้ทดสอบพวกเธอไปหมดแล้ว
อุ๊ย มองไม่เห็นจริงด้วย งั้นเดี๋ยวหนูไปก่อนนะคะป้า
ขอบใจนะจ๊ะหนู โชคดีนะจ๊ะ
หูยป้า ใครแกล้งเอาหินมาใส่ในขันให้ป้าเนี่ย เดี๋ยวหนูเอาออกให้นะจ๊ะ
ก็ฉันเห็นคุณหยิบเงินออกมาจากขันป้าไงล่ะคะ
เฮ้ย น่ารำคาญจริงเลย เอาคืนไปเลยไป ฉันฝากไว้ก่อนเถอะ สรุปคุณป้าไม่ใช่คนพิการ แต่เป็นประธานบริษัทเหรอคะเนี่ย พวกเราขอโทษค่ะ พวกเราไม่รู้จริงๆ
ให้โอกาสพวกเราได้แก้ตัวเถอะนะคะ
โอกาสน่ะฉันมีให้ แต่พวกเธอต่างหากที่เป็นคนทำลายมันเอง ยินดีด้วยนะหนู ขอให้หนูตั้งใจทำความดีอย่างนี้ต่อไปนะ
ขอบคุณค่ะท่านประธาน หนูจะตั้งใจทำความดีแบบนี้ต่อไปค่ะ
นี่อนาคตของฉันต้องมาจบลงด้วยเงินแค่นี้เหรอเนี่ย โอ๊ยไม่น่าโลภมากเลยฉัน
แล้วฉันจะทำยังไงดีเนี่ยอุตส่าห์คุยอวดไว้แล้วด้วยว่าจะได้งาน ขายหน้าที่สุด
งานชุ่ยๆแบบนี้ ที่หลังไม่ต้องทำมาส่งฉันนะ
หนูขอรับผิดชอบเองทั้งหมดค่ะ
ใครจะเป็นคน present ให้ท่านประธานฟัง
หนูเองค่ะ
โอ้ยดูสิลูก คนจะ present งานต่อหน้าท่านประธาน สวยสวย มีปัญญาทำได้แค่นี้เองเหรอฮะ
ขอโทษครับ
คุณแม่ครับ ลองตรวจของผมดูหน่อยสิครับ ว่ามีอะไรต้องแก้ไหม
จ้ะลูก
งานผมมันไม่ได้เรื่องเลยใช่ไหมครับคุณแม่
เพอร์เฟกต์มากเลยลูก มันอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ลูกค้า แต่แม่เห็นอะไรบางอย่างในตัวหนู
แต่ผมเพิ่งทำงานได้แค่เดือนเดียวเองนะครับคุณแม่ คงไม่เก่งขนาดนั้นหรอกครับ
1 เดือนแต่เหมือนกับหลายปี ไม่เหมือนกับ ฉันไม่รู้จะพูดยังไงกับแกดี มาหายใจกินเงินเดือนบริษัทไปวันๆ
ผมขอโทษครับ ผมจะทำให้ดีกว่านี้ครับ
งานชุ่ยๆแบบนี้ที่หลังไม่ต้องทำมาส่งฉันนะ
ออม
นี่เธอเป็นใครกล้าดียังไงเข้ามาในห้องฉันโดยไม่ได้รับอนุญาต
เขาเป็นพนักงานทดลองงานนะคุณแม่ เพิ่งเข้ามาทำงานได้แค่3 วัน
แล้วเธอบุกเข้ามาในห้องฉันทำไม
หนูขอโทษค่ะ หนูจะมาแจ้งว่าผลงานที่คุณจีรายุเอามาส่ง เป็นฝีมือของหนูเองค่ะ
มันไม่ได้ทำเองเหรอเนี่ย เดี๋ยวหนูมีคู่แข่งแล้วนะลูก
ออม ลงไป
ถ้าผลงานที่หนูทำผิดพลาดประการใด หนูขอรับผิดชอบเองทั้งหมดค่ะ
รับผิดชอบเพิ่งทำงานได้แค่3 วันเนี่ยนะจะเอาอะไรมารับผิดชอบ ออกไป ออกไปทั้งคู่นั่นแหละแล้วต่อไปนี้ห้ามมายุ่งกับโปรเจกต์นี้เด็ดขาด
ค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ออม เดี๋ยวก่อน
อะไรมิ้ว
ขอบคุณนะ ที่กลับมาหาเรา
ขี้ตู่เขาสมัครเข้ามาทำงานนะ ไม่ได้กลับมาหาตัวเองสักหน่อย
เขาเชื่อว่าพรหมลิขิตมีจริง ไม่เช่นนั้นเราคงไม่ได้กลับมาคืนดีกัน
พี่ตู่อีกแล้วไม่คุยด้วยแล้ว
เดี๋ยวลอกเลยลูก เดี๋ยวเย็นนี้ท่านประธานจะพาแขก VIP เข้ามาแล้ว
ครับคุณแม่
แขก VIP ของท่านประธานคนนี้แหละ ที่เป็นเจ้าของโครงการ แล้วถ้าหนูทำโปรเจกต์นี้ผ่าน หนูจะได้บรรจุเป็นผู้ช่วยของแม่ลูก
ครับคุณแม่
ลูกรักของแม่
สั่งยำถาดทะเลมากินหมดเหรอมิ้ว
มด
เดี๋ยวจะคอยดู
เออ ออมว่าเขาขี้ตู่ ออมก็ขี้ตู่เหมือนกันนะ
ตอนไหน
ตอนที่อยู่บนห้อง งานชิ้นนั้นเป็นของเขา ออมขี้ตู่ว่าเป็นของตัวเอง เพื่อจะรับโทษแทนเขา
เขาก็ช่วยไม่ใช่ไม่ช่วย
ช่วยตรงไหน
ก็ตอนที่จะเสร็จแล้วไง เขาแก้แบบให้นิดนึง ไม่ช่วยตรงไหน
จ้า ช่างมันเถอะ ยังไงโปรเจกต์นี้ เราสองคนก็ไม่ได้เข้าร่วมอยู่แล้ว
มันก็ไม่แน่หรอก เชื่อเรื่องพรหมลิขิตไหม
ยังไงเหรอออม
พรหมลิขิตจะขีดเขียนให้คนเลว เจอแต่ความตกต่ำในชีวิต
เดี๋ยวเกิดเรื่องแล้วลูก งานใกล้เสร็จหรือยัง
เสร็จแล้วครับคุณแม่เหลือสั่งปริ้นมีอะไรเหรอครับ
เลขาบีมแจ้งมาว่าให้แผนกออกแบบทุกคนไป present งานต่อหน้าท่านประธาน และแขกของท่านประธาน
อ้าว งั้นแบบนี้เขาก็รู้สิครับว่าเราขโมยแบบเข้ามา
ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราดัดแปลงได้ลูก
ไม่ต้องตื่นเต้นหรอก
จะไม่ให้ตื่นเต้นได้ยังไง เป็นครั้งแรกเลยนะที่ได้เจอท่านประธาน
ใครจะเป็นคน present ให้ท่านประธานฟัง
ผม
หนูเองค่ะ
ดี เอ๊ะ หน้าเธอเปื้อนอะไรอ่ะ
ไม่น่ามีนะคะ หน้าเขามีอะไรหรือเปล่ามิ้ว
ฉันบอกว่ามีก็มีสิ
ไม่เห็นมีนี่
นี่ฉันบอกว่าตรงนี้มันเปื้อนเนี่ยนี่ตรงนี้ก็เปื้อนเนี่ยเปื้อนไปหมดเลยเนี่ย
คุณแม่ยังเปื้อนอยู่เลยครับ
อ๋อเหรอ ตรงนี้ก็เปื้อนเนี่ยเปื้อนโอ้ยตรงนี้ก็เปื้อน ตรงนี้ก็เปื้อน
โอ้ยสวยแล้วสวยแล้ว
เนอะลูก
ออม
โอ้ยดูสิลูกคนจะ present งานต่อหน้าท่านประธานสวยสวย
สวยจริงครับคุณแม่
สวยมันดำดงเลยครับ มาเลยจะมาอยู่แล้ว
และทั้งหมดทั้งมวล มันคือจิตวิญญาณและความสามารถของสุภาพบุรุษที่ชื่อมะเดี่ยว ที่เพิ่งทำงานได้แค่เดือนเดียวครับ
เป็นยังไงคะท่านประธานแบบที่ลูกชายฉัน present พอจะเข้าตาบ้างไหมคะ
ใช้ได้เลยครับ เก่งมาก
ขอบคุณครับท่านประธาน
เอ๊ะ ทำไมแบบที่คุณมาเดี่ยว present มันคล้ายของผมเลยล่ะครับ
เหลวไหล อย่าไปฟังมันนะคะท่านประธาน
ใช่ครับท่านประธาน แบบนี้ผมทำเองกับมือยังมีลายเซ็นผมอยู่เลยครับ
ท่านประธานคะ ไม่ทราบว่าแขก VIP ที่มากับท่านประธานยังมาไม่ถึงเหรอคะ
มาถึงนานแล้วครับ
อ้าว ท่านแขก VIP มาแล้วท่านอยู่ไหนล่ะครับ
ฉันอยู่นี่
อ้าว นั่นไงแขก VIP ของผม
คุณแม่
ออม
ท่านคะ ผู้หญิงคนนี้เขาคือ
เขาคือคุณออมสิน ลูกสาวคนเดียวของฉัน และเป็นเจ้าของโปรเจกต์นี้ เขาอยากคัดเลือกคนเขียนแบบด้วยตัวเอง เขาก็เลยปลอมตัวเข้ามา
คุณแม่ เราตกงานแน่
ไม่ต้องห่วงหรอก ฉันไม่ปล่อยคนอย่างพวกคุณ ออกไปสู่สังคมง่ายๆหรอก
หมายความว่าไงครับคุณหนู
หมายความว่า ฉันยังจะไม่ไล่พวกคุณออก
เราไม่ตกงานแล้ว
แต่คุณจุ๋ม
คะ
คุณต้องย้ายไปเป็นแผนกต้อนรับบริการลูกค้าที่ล็อบบี้
ค่ะได้ค่ะได้ค่ะ
ส่วนคุณเดี่ยว
ครับคุณหนู
คุณต้องไปประจำจุด doorman ทางเข้าออกบริษัททำงานร่วมกับรปภ.เข้าใจไหม
ครับครับเข้าใจครับคุณหนู
เริ่มงานตั้งแต่พรุ่งนี้เลยนะ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
คุณพ่อคะ นี่ไงคะคุณจิรายุ ที่หนูเล่าให้ฟัง
คนนี้เหรอ ที่หนูเพ้อถึงเขาเช้ากลางวันเย็น แล้วก็ก่อนนอนนะลูก
คุณพ่อ
เพ้อถึงเขาขนาดนั้นเลยเหรอออม
ไม่ใช่สักหน่อย